สวัสดีค่ะ สาวสาวนี่นะคะ วันนี้ก็ชงชามะนาวนะคะ ชะเหลียวพลัสนะคะ เป็นสูตรใหม่นะคะ สูตรนี้นะคะจะบอกว่าความเข้มข้นนะคะ อร่อยมากนะคะ ติดอันดับความอร่อย อันดับหกของประเทศไทยแล้วนะคะ อันนี้เพิ่งเปิดตัวมานะคะ ทุกคนตัวนี้นะคะจะบอกว่ากลิ่นมะนาวนี่คือหอมมาก ยิ่งถ้าสมมติว่าบีบมะนาวไปในหนึ่งซีกนะคะ โอ้โห ระบบการขับถ่ายดีมากเลยนะคะ และที่สำคัญคือตัวนี้มีไฟเบอร์นะคะ ทุกคนไม่ต้องไปซื้อดีท็อกอื่นกินเลยนะคะ ตัวนี้ทานไปแล้วท้องไม่ผูกนะคะ ทุกคนนี่ ให้ทานวันละสองซองได้เลยนะคะ ก่อนอาหารเช้า สามสิบ นาทีค่ะ คนไหนที่ดื้อยาลดยากดื้อมากๆนะคะ บอกเลยว่าลดได้แน่นอนนะคะ อืม ที่สำคัญคือ คนไหนนะคะที่จะไปเที่ยวสงกรานต์ใช่ไหมคะ กลับบ้านกับไปเจอเพื่อนๆ ไปสังสรรค์ไปดื่มอะไรอย่างเงี้ย ก็อย่าลืมนะคะ เอาชามะนาวลดน้ำหนักตัวเนี้ยเป็นตัวช่วยนะคะ ก่อนที่จะเจอศึกของกินเยอะๆนะคะ ทุกคนเราจะได้เป็นดูแบบผู้หญิงซอฟต์ๆไม่ค่อยหิวอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนนะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ชาเหลียวค่ะ ชามะนาวลดน้ำหนักนี่ หรือคนไหนนะคะกลับจากช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็แวะกันเข้ามาได้นะคะ เฉลียวชามะนาวลดน้ำหนักค่ะทุกคนคะ มื้อหนักแค่ไหนก็เอาอยู่แน่นอนนะคะ ทุกคนหนึ่งซองนะคะ มีตั้งสิบห้ากรัมเนี่ยราคาเพียงกล่องละสองร้อยเก้าสิบบาททานได้นานสิบวัน ส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะคะ